เฮ้ย หลวงพ่อ
48.
หลวงพ่อ ดีไซน์นี่ใช่เลย นมัสการครับ ผมไม่ได้ทำอะไรครับผมไม่ได้ทำอะไรผมขอโทษครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไรครับหลวงพี่ ผมไม่ได้ทำอะไรผมจะเก็บโอเคผมเก็บแล้วผมเก็บแล้วผมเก็บแล้วโอเคใจเย็นนะครับหลวงพี่ โอ้ยเดินไปไหนครับหลวงพี่เอาบาตรเปล่า เอาไอ้นั่นล้มอะไรนะหลวงพี่ไปไหน ผมขอเป็นเด็กวัดหลวงพี่ได้เปล่า ไปไหนหลวงพี่ผมไปด้วย พี่โอ้โหสีกาโอ้โหสวนทางกันเลยโอ้โหหลวงพี่ไม่อาบัตินะโอ้ชนกันแล้วมึงนะเมื่อกี้ มือสะกิดกันมาเนี่ย ไปไหนหลวงพี่ผมไปด้วย โอ้โหอะไรวะน่ะโอ้โหเดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังผมไม่ได้ทำอะไร ผมไม่ทำอะไรหลวงพี่ ครับ ไม่มีอะไรหลวงพี่ผมหันหลังอะ ผมไม่ทำอะไรหลวงพี่เลย ไม่มีอะไรเลยเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมอยากเป็นเด็กวัดเฉยๆแต่ผมอยู่กับเด็กละ สวัสดีหนู อาตมารู้อาตมาซื้อให้เพื่อนน่ะ หลวงพี่มาโผล่ในเมืองนี้ได้ไงครับเนี่ยหลวงพี่ครับ shake hand หลวงพี่หวัดดีผมนโมหวัดดีครับ พี่ไม่คุยกับผมเลยอ่ะ ไปดีกว่าไปดีกว่าบาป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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย double หลวงพี่ป้องกันโควิดซะด้วยโอ้โหหลวงพี่ป้องกันโควิด โอ้โหเท่าทันโลกเกมมันเท่าทัน หลวงพี่เดินจงกรมแบบป้องกันโควิด โอ้โห
Hi there.
สวัสดีครับ
City.
โอ้โหหลวงพี่ เอ้าเอ้ยไอ้อ้วนมึงทำอะไรเด็กอ่ะเฮ้ยเด็กกลัวมึงแล้วเฮ้ยอ้วนมึงทำอะไรอ่ะ หนูมีใครทำอะไรหนูเปล่าเมื่อกี้เขาเดินชนผมครับ คนไหนอ่ะคนที่เดินไปเมื่อกี้อ๋อ หลวงพี่ทำอะไรเขาอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผมพูดเล่นครับผมพูดเล่นไอ้อ้วนมึงทำอะไรเด็กไอ้อ้วนไอ้อ้วน อุ้ย เอาหลวงพี่หนีด้วยเลยหลวงพี่ผมไม่ทำอะไรหลวงพี่นะเอาหลวงพี่หนีไปทำไม เอาแบบพี่จัดการได้แล้วหนูขอบคุณมากครับ ผมขอบคุณพี่จริงๆไม่เป็นไรพี่อ่ะคนดีของสังคมอยู่แล้ว หนีไปไหน ไปเร็ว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 ทำงานดีกว่าเฮียมัวแต่คุยกับพระ โอ้ยพี่ของพี่ของแท้ด้วยอ่ะของแท้เลยอาตมามาแต่ไกลเลยอ่ะ